สวัสดีครับผม อมรเดชพาเพลินนะครับหลังจากเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ แกงผักหวานใส่ไข่ครับผมอ่าใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงนะครับอันนี้ก็ตำป่านะครับตำป่าฝีมือเจ๊เบียร์เพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็ ลูกชิ้นพอนิดเด้อฝากไว้นะเนี่ยนะครับผมผู้ใดผ่านไปผ่านมากก็แวะอุดหนุนผมเลยอ่ะมาครับบ่บ่อะไรนะครับกินกันเลย อือหือครับผม เดี๋ยวก็จะข้ามลงกัน มีกุ้งสดด้วยนะนะครับ โอ้เจกับสนับสนุนดีครับโอเค ทำโตๆไปเลย นี่ครับ คำนี้เพื่อพี่พ่อน้อง ครับกุ้งสด เอาเจ๊บ่กินป่ะ นางเบิงสามีกินครับเลย อืม โอเค เดี๋ยวมาชิมแกงผักหวานต่อ เมียกับสนับสนุนดีครับ อ่ะ แกงผักหวานครับผม
เอาเนี่ยนะ <laughs> ลวกปากเด้อ
อืม ไม่กันครับแซ่บ โอ้ฝีมือ อันนี้ฝีมือไม่เท่าสุดยอดครับแต่แม่ลูกขอแซ่บ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับ แวะมาอุดหนุนด้วยครับบ่ได้กินฟรี โอเคครับผม แซ่บหลายครับผมเดี๋ยวมอนเดชพาเพื่อน ขออยากกินก่อนนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแชร์ในเพจอมรเดชพาเพลินนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ